ตั้งแต่หลังจากที่เราทำตาสองชั้นไปก็รู้สึกว่าพอใจมากๆนะคะ ตาสวยมาก แต่ตอนนี้ชั้นตาสวยแล้ว แต่เราก็ต้องมีขนตาที่สวยเหมือนกัน เอเป็นคนชอบที่แบบให้มีหางตายาวๆนิดนึง เพราะเป็นคนที่เขียนหางตาไม่เป็น ไม่รู้ว่ามันออกมาเซ็กซี่หรือเปล่า แต่เอมีความรู้สึกว่ามันเหมาะกับเออะค่ะ คือเอาง่ายๆเลยว่ารู้สึกว่ามันเบามาก เพราะว่าเคยติดอยู่หลายหลายหลายที่นะคะ มันก็จะมีความดีโดดเด่นแตกต่างกันไป แต่ที่เนี่ยบอกได้เลยว่ารู้สึกมันเบาไม่หนักตาค่ะ แล้วก็พอไปดูกระจกแล้วมันรู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติดีอะแล้วก็อย่างที่เราต้องการแล้วรู้สึกว่ามันธรรมชาติดี ถ้าคนเรามีธรรมชาติที่ขนตาแบบนี้มันก็คงสวยมากๆเลยอะค่ะ ตอนนี้นะคะก็มีโปรโมชั่นดีๆนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่มาทำตาสองชั้นที่ เอส แอล ซี นะคะ ก็จะได้รับส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการต่อขนตาที่ Claire เลยค่ะ